Hey, it's me, Goku!
โทรหาซาตานผมบันทึกเทปเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ยับ
เฮ้ย
เขาร้องให้ต้องรอผมร้องให้ได้เลย ให้ต้องกลับมาจากภูเขา ช่วยช่วยขึ้นด้วยนะ
ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ โอ้
All around me are familiar faces, worn out.
น่าจะ ไม่มีอะไรนะครับ
All around me are familiar faces, worn out.
ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย ใครโทรมา ยับซาตาน
ฟังทางนี้ครับพี่น้อง จะไม่ยอมให้ความร่วมมือเลยเหรอ จะไม่ยอมเชื่อมิสเตอร์ซาตานคนนี้พูดหรือยังไงครับพี่น้องครับ
เฮ้ย มีเสียงด้วย วางสายดีกว่า สรุปนี่สุดท้ายพี่บ่ายผมไม่อยู่แล้ว